I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่หลุยส์ ซัวเรสต่อสายตรงเคลียร์ใจคิเอเลนี่ก่อนเซ็นยูเวนตุสหลุยส์ ซัวเรสศูนย์หน้าอุรุกวัยต่อสายตรงเคลียร์ใจกับจอนโจคิเอเลนี่กัปตันทีมยูเวนตุสก่อนตัดสินใจเซ็นสัญญาย้ายจากบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้ กัจเชลตันเดโลสปอร์ตนะครับสื่ออิตาลีรายงานมาว่าหลุยส์ ซัวเรสไม่ต้องการย้ายไปร่วมทีมยูเวนตุสแล้วเกิดอึดอัดใจยามเผชิญหน้ากับคิเอเลนี่ จึงอยากยุติปัญหาคาใจกันมาตั้งนานตั้งแต่เมื่อ 6 ปีที่แล้วด้วยการโทรศัพท์ไปคุยเปิดอกกับกองหลังชาวอิตาเลียน ซัวเรสก่อเรื่องงามหน้าเอาไว้ในศึกฟุตบอลโลก 2004 เมื่อเจตนากัดหัวไหล่ของจอนโจ คิเอเลนี่ในเกมที่อุรุกวัยเจอกับอิตาลีในรอบแบ่งกลุ่มแต่รอดพ้นจากการถูกลงโทษในสนามอย่างไรก็ตามสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าก็ได้ส่งลงโทษย้อนหลังด้วยการแบนยาวถึง 9 เกมตอนนี้ซัวเรสไม่อยู่ในแผนการทำทีมของเทรนเนอร์คนใหม่โรนัลด์ คูมันที่พร้อมขายทิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมียูเวนตุสพร้อมดึงตัวไปร่วมทัพหลังมีข่าวว่าตกลงสัญญากันได้แล้วโดยมีค่าเหนื่อยเฉียด 300,000 ยูโรต่อสัปดาห์ ขายขาดเท่านั้นหงส์ยืนกรานไม่ปล่อยแฮร์รี่วิลสัน หงส์แดงลิเวอร์พูลจะไม่ปล่อยแฮร์รี่วิลสันปีกทีมชาติเวลส์แบบยืมตัวถ้าทีมไหนอยากได้จะต้องยื่นข้อเสนอเพื่อเซ็นสัญญาถาวรเท่านั้นลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับรายงานบอกว่าลิเวอร์พูลพร้อมขายดาวเตะในวัย 23 ปีออกจากทีมเมื่อได้รับข้อเสนอจำนวน 20 ล้านปอนด์เท่านั้นและจะไม่พิจารณาการปล่อยตัวแบบยืมตัวอีกแล้วหลังก่อนหน้านี้เคยปล่อยยืมตัวรวมถึงที่บอร์นมัธในฤดูกาลที่ผ่านมาอีกด้วยทีนี้หากไม่มีข้อเสนอเข้ามาจริงๆลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะเก็บตัวแฮร์รี่วิลสันใช้งานต่อไปในฤดูกาลนี้นะฮะ พรีเมียร์ลีกอังกฤษกลับมาใช้ตัวสำรอง 3 คนเหมือนเดิมในฤดูกาลหน้าพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับฤดูกาลใหม่กำลังจะมาถึงจะกลับมาเปลี่ยนตัวสำรองจาก 5 คนเปลี่ยนได้แค่ 3 คนเท่านั้นหลังจากผลโหวตผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่เห็นด้วยทั้งนี้นะครับ IFAB นะฮะประกาศว่าให้แต่ละลีกพิจารณาเรื่องการตัดสินใจใช้ตัวสำรอง 5 รายเหมือนช่วงโควิดกันเองแต่พรีเมียร์ลีกได้ข้อสรุปแล้วว่าจะกลับมาใช้ตัวสำรองเพียงแค่ 3 คนเหมือนเดิม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้เชลซีอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลเป็นเหล่าทีมที่พยายามผลักดันให้กฎดังกล่าวดำเนินต่อไปในฤดูกาลนี้ทั้งนี้มีการโหวตไปแล้วครั้งหนึ่งมีถึง 13 สโมสรไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยน 5 คนส่วนอีก 7 ทีมยกมือสนับสนุนแนวคิดดังกล่าวนะครับแต่ล่าสุดเป็นการตัดสินเป็นเอกฉันท์นะครับว่าได้เปลี่ยน 3 คนได้เหมือนเดิมนะฮะ ถ้าต้องเลือกนิโคชี้ลิเวอร์พูลควรเก็บจอร์จิโน วานินุ่มไว้ดีกว่าซื้อติเอโก อาคันโตรา สตีฟ นิโคลกับตำนานแบ็คขวาของลิเวอร์พูลให้คำแนะนำแก่ทีมรักของเขาว่าควรเก็บจอร์จิโน วานิดุมมิดฟิลด์สารพัดประโยชน์เอาไว้กับทีมจะดีกว่าการซื้อติเอโก อาคันโตราเข้ามาแทนที่อย่างชัดเจน สุดท้ายแล้วถ้าวานิดุมไม่อยากย้ายออกจากทีมจริงๆแล้วก็ผมอยากแนะนำให้เจอร์เก้นคล็อปเก็บเขาไว้ใช้งานเหมือนเดิมจะดีกว่าเพราะในเมื่อทุกอย่างดีอยู่แล้วคุณจะเปลี่ยนแปลงมันให้ยุ่งยากทำไมเจ้าตินโตกล่าวกับ ESPN Sport ผมบอกว่าแผงมิดฟิลด์ของเราแข็งแกร่งสุดๆและมีศักยภาพในการแย่งบอลกลับขึ้นมาได้เก่งมากแล้ว ซึ่งนั่นส่งผลต่อเนื่องให้3ประสานในแนวรุกเล่นกันง่ายจนอันตรายสุดบนพื้นแผ่นดินในยุโรป ด้วยความที่ทุกอย่างลงตัวไปหมดแล้วทั้งผู้เล่นและแท็กติกผมจึงค่อนข้างกังวลถ้าหากเราเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอาจจะส่งผลเสียแกว่งทั้งระบบซึ่งกว่าจะปรับแต่งให้เข้าร่องเข้ารอยอีกครั้งต้องใช้เวลาพอสมควรแน่นอนติอาโก อาคันโตราจะเป็นนักฟุตบอลที่เก่งระดับโลกแต่ไม่มีใครรู้หรอกว่าถ้าย้ายเข้ามาแล้วจะเล่นดีเหมือนเดิมหรือเปล่าและนี่คือความเสี่ยงฉันหากเป็นไปได้ควรเก็บจอร์จิโน วาเนดุมไว้จะดีกว่านะครับ เรื่องธรรมดาปีเตอร์เคาเชื่อลิเวอร์พูลจะฟอร์มแผ่วในฤดูกาลใหม่ ปีเตอร์เคานะครับอดีตสไตรเกอร์ร่างโย่งของลิเวอร์พูลเชื่อว่าทัพหงส์แดงจะไม่สามารถระเบิดฟอร์มไร้เทียมทานจนคว้าแชมป์ลีกได้ง่ายๆเหมือนฤดูกาลก่อนอีกแล้วแม้จะเป็นเต็งหนึ่งอยู่ก็ตาม ผมไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะระเบิดฟอร์มระดับไร้เทียมทานได้อีกครั้งในฤดูกาล 2020-2021 เพราะการนำทีมตามมากกว่า 20 แต้มจนคว้าแชมป์ไปแบบชิวๆคือไม่ธรรมดานะฉะนั้นหากเครื่องแผ่วลงก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วเจ้าของท่าเต้น robot กล่าวกับแพดดี้พาวเวอร์ ทีมของเราห่างหายจากบัลลังก์แชมป์ลีกยาวนานถึง 34 และด้วยความที่มันเป็นงานยากนักเตะทุกคนจึงเค้นเอาความโชคดีเค้นเอาพลังแฝงทุกอย่างออกมาใช้จนหยดสุดท้ายกว่าจะทำฝันได้สำเร็จ มนุษย์เราพอก้าวถึงจุดสูงสุดย่อมรู้สึกผ่อนคลายนี่คืออีกจุดที่เราต้องลุ้นกันว่าเด็กๆจะรักษาความกระหายไว้ได้ต่อเนื่องหรือเปล่าแต่สิ่งที่ผมเชื่อก็คือลิเวอร์พูลเต็มไปด้วยผู้เล่นที่มีคาแรคเตอร์โดดเด่นเป็นผู้นำอยู่หลายคนเช่นเจมส์ มิลเนอร์ ฟานไดค์ แฮนเดอร์สันพวกเขาอาจจุดไฟให้ลุกโชนขึ้นได้อีกครั้งเหมือนกันนะครับ แต่สุดท้ายแล้วผมไม่อยากให้คาดหวังมากจนเกินไปนักเพราะคงไม่สามารถโชว์ฟอร์มเทพจนทิ้งห่างทีมอื่นๆได้เหมือนเดิมแน่นอนแม้จะยังเป็นเต็งหนึ่งอยู่ก็ตามนะครับ เก่งกว่ามหาเทพดีกว่าโอลิกี้เยอะสาวกหนุนหลังสุดตัวหลังหงแดงมีข่าวกับหัวหอกคนใหม่ สาวกหงส์แดงลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์อังกฤษนะครับออกมาแสดงปฏิกิริยากันอย่างล้นหลาม และส่วนใหญ่นะฮะเห็นด้วยกับทีมรักที่จะเซ็นสัญญากับกองหน้ารายหนึ่งเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลมี3ประสานในแดนหน้าที่อันตรายทั้งโมฮาเหม็ดซาลาห์โรเบโต เฟอร์มิโนและซาดิโอมาเน่แต่พวกเขาจำเป็นต้องเพิ่มตัวรุกอีกรายและในช่วงซัมเมอร์นี้หงส์แดงก็มีข่าวกับกองหน้าหลายๆเช่นเดียวกันโดยสื่อแซมเบียอย่าง First Post นะฮะออกมากล่าวอ้างว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังให้ความสนใจในการเซ็นสัญญาดาวยิงของเรดบูลซัลซ์บวร์กอย่างแพตสันดากา รายงานดังกล่าวนะครับเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวดาวเตะแซมเบียรายนี้โดยมีโอกาสที่ดีกว่าคู่ปรับแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ให้ความสนใจกันอย่างอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งแม้แหล่งข่าวอ้างอิงนั้นอาจไม่ใช่แหล่งข่าวชั้นนำและเป็นสื่อจากประเทศบ้านเกิดของนักเตะเองแต่การเซ็นสัญญาแข้งวัย 21 ปีก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องไม่สมเหตุสมผล ดาก้าเป็นกองหน้าที่มีความรวดเร็วนะครับและบ้าพลังเขาทำไปถึง 27 ประตูเมื่อฤดูกาลที่แล้วและก็เป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของเรดบูลซัลซ์บวร์กเช่นเดียวกับซาดิโอมาเน่ นาบีเกตาและทาคุมิ มินามิโนะงานนี้แฟนๆลิเวอร์พูลต่างพากันออกมาแสดงปฏิกิริยาต่อข่าวดังกล่าวโดยมองว่าดาก้าจะเป็นตัวตายตัวแทนที่ยอดเยี่ยมสำหรับดิวัคโอริกีในแนวรุกของลิเวอร์พูลโดยมีบางส่วนอยากเห็นเขาจับคู่กับริอัน บรูสเตอร์ในอนาคตแม้จะมีบางส่วนไม่มั่นใจว่าดาก้าจะเป็นการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่าหรือไม่ในเมื่อทีมมีบรูสเตอร์อยู่แล้วโดยมีความคิดเห็นอย่างเช่น เซ็นสัญญาดาก้าหรือไม่ก็ปล่อยให้เขาเล่นกับเรดบูลซัลซ์บวร์กไปอีกหนึ่งฤดูกาลหรือไม่ก็ส่งบรูสเตอร์ยืมตัวและเก็บดาก้าเอาไว้ดูจะเป็นเรื่องสมเหตุสมผลดี เราต้องการตัวจบสกอร์โดยธรรมชาติและเขาก็เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง ดาก้าจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ชันฉลาด คงฮือฮากันมากแน่ๆถ้าลิเวอร์พูลเซ็นสัญญาแพสซันดาก้า ถ้าต้องการใช้เงิน 40 ล้านปอนด์สำหรับดาก้าหรือชาวฉันเห็นด้วยสุดๆเพราะเขาสามารถเล่นในทุกตำแหน่งในแดนหน้าสร้างสรรค์โอกาสได้และเก่งสุดๆแพสซันดาก้าจะดีกว่าโอริกี้มากๆดาก้าเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมสำหรับเราเขาสามารถเล่นในตำแหน่ง3ประสานในแดนหน้าได้ทุกตำแหน่งและไม่แพงด้วยจากที่เคยเห็นเขามีคุณภาพและสามารถปรับปรุงได้เยอะทำให้สำเร็จนะแท็ก LFC พาสันดาก้ายิง 24 ประตูจาก 31 เกมในลีกอายุ 21 ปีเร็วและสารพัดประโยชน์ 20 ล้านปอนด์ก็น่าจะทำให้ซัลซ์บวร์กปล่อยมาได้ ทำให้เกิดขึ้นนะ LFC ดาก้าเป็นตัวตายตัวแทนที่สมบูรณ์แบบสำหรับโอริกี้แท็ก LFC นี่คือความคิดเห็นของเด็กหงนะฮะก็อยากได้เป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับแพสันดาก้านะครับตอนนี้ก็ไม่มีการยื่นซื้อนะฮะเพราะว่าหงพวกเรายังไม่มีเงินมากพอขนาดนั้นนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 4 กันยายนนะฮะ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your